อ่าวกวางตุ้ง-ฮ่องกง-มาเก๊า โครงข่ายไฟฟ้า สถานีสูบน้ำเกือบ สิบ ล้านกิโลวัตต์ โรงไฟฟ้ากักเก็บพลังงานแบบสูบน้ำขนาดล้านกิโลวัตต์สองแห่ง ในเมืองเหมยโจวและเมืองหยางเจียง มณฑลกวางตุ้ง ได้เริ่มผลิตไฟฟ้าพร้อมกันนะคะ ซึ่งมีกำลังการผลิตติดตั้งรวมมากถึง สองล้านสี่แสนกิโลวัตต์ โรงไฟฟ้ากักเก็บพลังงานแบบสูบน้ำ เป็นสถานีไฟฟ้าพลังน้ำที่ใช้ไฟฟ้าในขณะที่มีการใช้ไฟในระดับที่ต่ำ มาสูบน้ำขึ้นเพื่อไปยังอ่างเก็บน้ำด้านบน และปล่อยน้ำไปยังอ่างเก็บน้ำด้านล่าง เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าในช่วงที่มีปริมาณการใช้ไฟฟ้าระดับสูงค่ะ เมื่อสถานีไฟฟ้าทั้งสองแห่งเริ่มผลิตไฟฟ้าแล้ว จะยกระดับประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าในพื้นที่อ่าวกวางตุ้ง-ฮ่องกง-มาเก๊า ได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง สองล้านแปดแสนตันค่ะ ประสิทธิภาพของการทำอากาศบริสุทธิ์ด้วยการลดการปล่อยคาร์บอนนั้น อย่างเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้เป็นเนื้อที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เฮกตาร์นะคะ โดยปัจจุบันโครงข่ายไฟฟ้าของโรงไฟฟ้ากักเก็บพลังงานแบบสูบน้ำในพื้นที่อ่าวดังกล่าวนั้น มีกำลังการผลิตติดตั้งรวมเกือบ สิบ ล้านกิโลวัตต์ค่ะ